สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะตอนนี้แอดก็กำลังเดินทางไปขอโชคขอลาภกับปู่องค์ดำนะคะ ท่านผู้ชมวันนี้ก็มากับชาวบ้านนะคะ ก็นำทีมด้วยหลวงตาวัดเรือล่มนะคะ ท่านผู้ชม ก็ชวนแอดมาในวันนี้นะคะ นี่นะคะก็กำลังเดินทางไปกราบไหว้ ปู่องค์ดำนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่าแอดก็ไม่เคยได้มาหลายงวดนะคะ หลายเดือนนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้ก็เลยมีโอกาสมานะคะ มาขอโชคขอลาภ ไปฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางอยู่นะคะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็จะถึง ปู่องค์ดำนะคะ เพราะว่าใครมาขอก็แม่นมากนะคะ ท่านผู้ชมปู่ก็ขอพรขอโชคขอลาภได้ ทุกอย่างนะคะ ท่านผู้ชมขึ้นอยู่กับบุญและก็วาสนาของแต่ละท่านด้วยนะคะ ก็ถ้าใครมีบุญวาสนาพอก็จะ มองเห็นตัวเลขที่มีโชคนะคะ ปู่องค์ดำก็จะให้นะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันนะคะ ว่าปู่จะให้ตัวไหนกันนะคะ ตามแอดไปเลยค่ะ นี่นะคะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะมาถ่ายภาพบรรยากาศบริเวณรอบๆปู่องค์ดำให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ เพราะว่าแอดก็ไม่เคยได้มานานหลายเดือนแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยมีโอกาสนะคะ ท่านผู้ชม เนี่ยนะคะ บริเวณรอบๆนะคะ ก็สวยงามมากๆนะคะ ธรรมชาติค่ะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ ข้างๆก็เต็มไปด้วยป่านะคะ เดี๋ยวเราไปกราบไหว้ขอพรด้วยกันนะคะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ บริเวณรอบๆนะคะ ท่านผู้ชม
สาธุเอายิงคือ
ไอ้เรื่องละโต เอาไว้ถ่ายจบยูทูบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าลูกมือเจ้าแม่คงคาปู่องค์ดำ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณป่าแห่งนี้วันนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภไปฝากกับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยเจ้าค่ะขอประทานโชคลาภ ปู่องค์ดำประทานโชคลาภให้กับลูกแล้วก็ เอฟ ซี ของลูกให้ โชคดีกันทุกท่านด้วยเจ้าค่ะ
ผมก็ราชเลไปปรารถนาเป็นโล
ขอสองตัวสามตัวตรงๆนะเจ้าค่ะจะได้
คำเด้อองค์นำสา
สมทบทุนต่อเติม
โอ้ยมันอยู่อันนู้
ต่อเติมศาลาให้กับปู่องค์ดำนะคะ
បានត เติมអុយ អង្គដាំជា ក្មេងផ្សេង សាយមកក លេចទៅកើត ជើងដបូយ៉ាងណាក៏សុំមក បាន
ขอคนเจ้าเมียนโชคเมียนเลียง
យាយ មិនដកអានោះ ចេញ
មកឃើញ សាម
ปรับเลขตรอง
ឡាស់នោះ
សាមតួ
ตรองเลยโท
ខំ លើយ
នោះដកអានោះ ចេញឡាស់
អី ខាងសិន
เลยลื่นระเบย
អត់ ទុយធូប ចេញឡា ទិស ដៃ
ระบือเลยชมกบอกสังเลงยอยโด่งดังทั่วโลกเด้อสาธุ
យាយមិន ដកទុយ ធូបចេញឡាស់ យាយ នៅ ខាងមុខ
สาธุสาธุ
ពុតក៏ជឿទៅបាន ឲ្យយាយដាក់ទីសិន
ឡាលុទៅទៅណា
น้อยลมกรม
ទៅក្រម ទៅក្រមមកប
การอ่านออกมันกี่
ទៅ ណា โอ้ยก็มาเจ้าผมก็บางจุดจุด ចាំបានទៅ
លោកថាហូចហើយតាហើយ
ខ្ញុំមកទៅ
ចេះ
នេះពិសេស ផ្សេងណា
ក្រแล้วนะ อย่าพ่อย ได้ វា រឹងบ่
តែ ជើង អែមទៅហាន់មិនព្រមអង្គដាំ
ค่ะหลังจาก
វារឹង บ่
ហើយ
ขอโชคขอลาภขอพรจากปู่องค์ดำเสร็จนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปส่องดูตัวเลขตรงรอยพระพุทธบาทนะคะ ท่านผู้ชมเผื่อว่า ปู่จะให้โชคกับทุกท่านก็เป็นได้นะคะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปลุ้นตัวเลขพร้อมกันนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมหลังจากไหว้ขอพรเสร็จเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปดูตัวเลขกับฝา
พอ
เอ็ม ร้อยนะคะ เผื่อว่าปู่องค์ดำจะให้โชคก็เป็นได้นะคะ ท่านผู้ชม
គ្រាប់ វាទេមិនគេ
เนี่ยนะคะ
มีฟังไหม
เพราะว่าแอดก็ขอกับปู่ไว้แล้วนะคะ
នេះណ
ท่านผู้ชม
អក្រាស់ เลย
เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขพร้อมกันเลยค่ะ
เออ ចុះចឹង
เนี่ยนะคะ ฝา เอ็มร้อยนะคะ
จะเรียบรอนะ ចាប់
เนี่ยนะคะ ตัวเลขฝา เอ็ม ร้อยเจ็ดสามหกนะคะ เจ็ดสามหกนะคะ ท่านผู้ชม
ខ្ញុំរដ្ឋបាល បងដាំជា ប្រាថ្នា
ลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขฝาเอ็มร้อยนะคะ
មកទៅ ឲ្យឃើញ នៅសួរ เด้อ ល្អងណាំមកខ្ញុំទុំមកមកពីខ្មែរ ក្រម នេះកដែល
ตัดเล่น ด้วยนะคะ
អោ
ตัดเล่นได้มีเจ็ดสาม สามเจ็ด สามหก หกสาม แล้วก็ เจ็ดหก หกเจ็ดนะคะ ท่านผู้ชมถ้าชอบก็ตามได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ท่านผู้ชม
ไอ้น้องเองคุยโนปรึงแล้ว
นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขตรงรอยพระพุทธบาทกันต่อเลยนะคะ
องนำ
นี่นะคะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปส่องดูตัวเลขตรงรอยพระพุทธบาทนะคะ เพราะว่าตรงจุดนี้ก็เคยให้โชคมาหลายต่อหลายงวดนะคะ
เรียบเฮ้ยมาเรียบที่อันนี้เคย
ท่านผู้ชม
เงียบเอง
แต่ไม่ทุกคนนะคะ ขึ้นอยู่กับ ใครที่มีบุญวาสนาพอก็จะมองเห็นตัวเลขที่มีโชคนะคะ วันนี้ก็ให้คุณป้าเป็นคนลูบแป้งนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราค่อยไปลุ้นกับคุณป้ากันนะคะ นี่นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมส่องไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าคุณป้าเห็นตัวเลขได้ยังคะคุณป้า
ยังเลย
ยังเนาะต้องรอสักพักหนึ่งเนาะป้าเนาะ
จ้า จ้า
ค่ะเขาลูบแป้งไว้แล้วนะคะ เอฟจะส่งให้ท่านผู้ชมส่องไปด้วยกันนะคะ เผื่อว่าท่านผู้ชมทางบ้านจะมองเห็นตัวเลขที่มีโชคนะคะ
นี่ห้าห้าเก้าจะมาอีกบ่นี่ห้าเก้านี่
โอ้ไหนคุณป้าเห็นตรงไหน
เห็นตรงนี้ห้าเก้า
เก่ง ពីមុន เลยត
โอ้เห็นเป็นห้าเก้าบ่
จ้า
ในในจุดไหนคะป้า
ចេញ ពីមុននេះ
นี่นี่นี่ห้านี่เลขเก้านี่เห็นไหมนี่
ចេញមុត ពីមុននេះ ចេញមុតនេះเลย ត
อ๋อคุณป้ามองเห็นเป็นห้าเก้าเนาะ
ห้าเก้าสองนี่ห้าเก้าสอง
อ๋อห้าเก้าสอง
จ้าห้าเก้าสองนี่สองตรงนี้
อ๋อตรงนี้เป็นห้าเนาะ
จ้า นี่นี่เป็นห้านี่เป็นห้า
โอ้เป็นเป็นห้า
อันนี้เป็นเก้าอันนี้เป็นสอง
เป็นเก้าอ๋อ
สอง
แต่เอ็ดมองเห็นเหมือน เก้าสามเลยค่ะป้า
เก้าสามบ่
จ้ะตรงนี้นะนี่ตรงเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้กับตรงนี้นะ
อืม อืม อืมอืมเก้าสองก็ได้นี่เก้าสามก็ได้นี่
ค่ะ
ห้าเก้าสองห้าเก้าสามก็ได้นี่
อุ้ยทำไมพอดูไปดูมาเหมือน ตรงนี้เหมือนเลขสี่แล้วก็เหมือนตรงนี้เหมือนเลขหกไทยเลย เลขหกไทยแบบนี้นะป้า
อืมอืม
ตรงนี้เหมือนสี่ แต่ก็ แล้วแต่คนจะมองเห็นเนาะป้าเนาะ
อ่าอ่า
มองเห็นไม่เหมือนกันค่ะป้า
มาอันจะมือเนาะนะจัง
เนี่ยนะคะท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ
ห้าเก้าสองห้าเก้าสามนี่แหละ
ห้าเก้าสองหรือไม่ก็ห้าเก้าสามเนาะป้าเนาะตรงจุดนี้นะคะท่านผู้ชม
จ้า จ้า
นี่นะคะ ถ้าชอบก็ตามคุณป้าได้นะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะไม่ว่ากันนะคะหรือไม่เราก็ส่งด้วยสายตาตัวเองนะคะท่านผู้ชม มองเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ เมื่อกี้เอ็ดมองเห็นตรงจุดนี้มาป้าเมื่อกี้นะ
บ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ้านั่นเนี่ย
อ่าคุณป้าว่าชัดเนาะ
ชัด
เอ๊ะทีแรกเอ็ดมองเห็นตรงไหนเนาะ
นี่เลยหก นี่เลยเจ็ด แต่อัดแรกให้มันได้เลขเอนี่ลูกตานี่ไอ้ออยเป็นห้านจ้ะนี่โอ้ใส่เจ็ดศูนย์ได้โจ
อ๋อ
อืม
อันนี้ตรงนี้ก็เหมือนเลขห้าตรงนี้เหมือนเลขห้า
หกเจ็ดจะเอาหน้าอย่าใช้
อืม
แต่ข้างหน้าก็ ดูไปดูมาก็เหมือนเลข
อันที่แม่เมื่อกรอย
สี่ถ้าไม่สี่ห้าก็เก้าห้านั่นแหละป้าเนาะ
จ้าจ้าจ้า
ตรงนี้นะมันตรงนี้อุ้ย
อืม อืม
เลขเก้ามากกว่าค่ะเนาะเก้าแบบนี้นะป้า
เก้าเก้า อืมเก้าห้านะ
เก้าตรงนี้ห้าเนาะชัดแจ๋วเลยค่ะ
อืม ชัด
ก็ตัวเดียวกันกับคุณป้าเห็นเนาะ
อืม ตัวเดียวกันแหละนี่
ค่ะตัวเดียวกันค่ะ
เนาะ นี่ห้านี่เก้านี่เห็นเก้าก็ชัด
ห้า ห้าเก้าสองหรือไม่ก็ห้าเก้าสามเนาะ
อ่าห้าเก้าสาม
ตรงจุดนี้ก็เห็นเป็นเก้าห้าห้าเก้านะคะท่านผู้ชม ก็เห็นสองที่สองจุดนะคะแต่ว่าตัวเดียวกันนะคะโอ้ยปลาดูไปดูมาข้างหน้าก็เหมือนเลขสามเลยอีก
นั่นแหละเห็นไหม
ค่ะอุ้ย นี่ตรงนี้นะเหมือนสามสามเก้าห้า
อืม
ตรงนู้น
แน่บอมห้าเจ็ด
ห้าเก้าสามโอ้ยตัวเดียวกันเนาะป้าเนาะ
ห้าเก้าสามอืม
ตรง
เอาองค์ดำโอยจริงให้จริงๆเลย
โอ้ยปู่องค์ดำให้จริงๆเนาะป้าเนาะโอ้
อืมให้จริง
คุณป้าเคยได้โชคกับปู่องค์ดำไหมคะ
ๆเคยค่ะ
เคยเนาะ
อืม
อ๋อ งวดนี้ก็ไม่แน่นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันพระด้วยนะคะ
ห้าหนึ่งห้าเจ็ดอายุนะเนี่ยเมื่อนี่แน่นี่
ค่ะ
นี่จอดเนี่ยนี่ไอ้จอด
นี่นะคะตัวเลขก็ชัดเจนมากๆค่ะท่านผู้ชม
ชัดมากเลย
เนาะ
ชัดอืม
ตรงนี้ก็ชัดเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมตรงจุดที่คุณป้าเห็นนะคะ
เดี๋ยวมึงคนนี้แน่นี่นะนี่ นี่นะสาวทั้งหมด
คุณป้าชี้บอก เอฟ ซี ชัดๆอีกรอบค่ะคุณป้า
เว้นก็แจ้เนาะนึกเว้นก็รังนี่มันก็
เดี๋ยว ห้า เก้าสองเก้าสามนี่แหละชัด
ห้าเก้าสองหรือไม่ก็ห้าเก้าสามเนาะ
จ้า
ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ในรอยพระบาทเลยนะ อืม
ตรงรอยพระพุทธบาทเคยให้โชคมาหลายต่อหลายงวดนะคะท่านผู้ชม ก็ไม่แน่นะคะงวดนี้อาจจะเป็นโชคของเราก็เป็นไปได้นะคะท่านผู้ชมถ้าเรามีบุญวาสนาพอก็จะ ได้โชคกันนะคะท่านผู้ชมคะ
ยัง ไม่เจือนหรอก
นี่นะคะท่านผู้ชมคะคุณพี่ก็มองเห็นตัวเลขตรงผ้าไตรเนาะ
จ้านี่
ผ้าไตรของปู่องค์ดำนะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ ขออนุญาตนะคะปู่เดี๋ยวแอดมาขอโชคขอลาภ ให้ เอฟ ซี ด้วยนะเจ้าค่ะเดี๋ยวจะขอขยายแป๊บนึง
นาตราตโน
โอ้ย
อืม
นา
เห็นเป็นตัวไหนคะ
นี่ หกเจ็ดค่ะแต่อันข้างหลังไม่รู้เลขอะไรจ้ะให้
อ๋อ อุ้ย
เอฟ ซี ดูเอาเองค่ะแต่เห็นแต่ข้างหน้าจ้ะ
อุ้ย เลขเลขเจ็ดชัดเจนมากเนาะ
หกเจ็ดจ้ะ
หกเจ็ดนะคะท่านผู้ชมก็เป็น
จ้ะ
เป็นเออปลวกเนาะที่ปลวกที่ขึ้นเนาะ
จ้ะ
อืมอ๋อ
ดินปลวกนะคะท่านผู้
หะใหญ่เคยน่ะ
อืมอืม
ชม
ข้างกรยังกะ
ดินปลวกขึ้นที่ไตรของปู่องค์ดำนะคะ
อืม สบายเอง
โอ้จะบ้านะ
หกเจ็ดห้าน่าจะเป็นห้าไหมคะคุณพี่
จ้า
ถ้าสามตัวก็น่าจะเป็นหกเจ็ดห้านะคะ
จ้า น่ะบางสบู่โจ้
ตรงผ้าไตรนะคะท่านผู้ชม หรือว่าปู่องค์ดำจะให้ตัวนี้ก็ อาจจะเป็นไปได้นะคะท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะหกเจ็ดเจ็ดหกก็จะตรงกับเลขฝาเอ็มร้อยนะคะท่านผู้ชม
สบายมาอัพเตบายเนาะ
เนี่ยนะคะชัดเจนมากๆนะคะสาธุสาธุขอให้ตัวนี้เป็นตัวเลขที่มีโชคด้วยนะเจ้าค่ะ เนี่ยนะคะท่านผู้ชมชัดเจนมากๆนะคะ ถ้าชอบก็ตามได้นะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะไม่ว่ากันนะคะแอดเชื่อว่าปู่องค์ดำจะให้โชคกับ เอฟ ซี ทุกท่านก็เป็น เป็นไปได้นะคะท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ หกเจ็ดห้านะคะท่านผู้ชมหรือว่าท่านผู้ชมมองเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาดูตัวเลขอีกรอบนะคะ จะมาสรุปตัวเลขให้นะคะ วันนี้ปู่องค์ดำให้ตัวไหนบ้างนะคะ ท่านผู้ชม ก็ตรงรอยพระพุทธบาทนะคะ คุณป้ามองเห็นเป็นห้าเก้าสองนะคะ หรือไม่ก็ห้าเก้าสามนะคะ ท่านผู้ชม แล้วก็เลขฝา เอ็ม ร้อยนะคะ
เอ๊ะรักตึกมาบ่ง
ฝาเอ็ม ร้อย คือเจ็ดสามหกนะคะ แล้วก็ตัวเลขจากผ้าไตรปู่องค์ดำนะคะ
มาเชื่อปรับ
ก็ตัวเลขโผล่ให้เห็นจะๆเลยนะคะ ท่านผู้ชมหกเจ็ดห้านะคะ หรือไม่ก็หกเจ็ดศูนย์นะคะสำหรับตัวเลขจากผ้าไตรของปู่องค์ดำนะคะ ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ แล้วก็ให้ตัดเล่นด้วยนะคะ ตัดเล่นได้มีหกเจ็ดเจ็ดหก เจ็ดห้าห้าเจ็ด หก หกศูนย์ศูนย์หก แล้วก็เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะคะ แล้วก็หกห้าห้าหกนะคะ ก็ ชอบตัวไหนก็ รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ ท่านผู้ชมถ้าชอบนะคะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาดูนะคะ ก็สำหรับรอยพระพุทธบาทก็ตัดด้วยนะคะห้าเก้าเก้าห้า เก้าสองสองเก้า แล้วก็เก้าสามสามเก้านะคะ เลขฝา เอ็ม ร้อย ก็เจ็ดสามสามเจ็ด สามหกหกสาม แล้วก็เจ็ดหกหกเจ็ดนะคะ ซึ่งฝา เอ็ม ร้อย ก็จะตรงกับผ้าไตรของปู่องค์ดำนะคะ ท่านผู้ชม
ราឃើញ យ៉ាងណា
เนี่ยนะคะ
เออหกเจ็ดศูนย์ไหม
អាខ្លះឃើញ ផ្សេង
ก็ไม่แน่นะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่า แอดคิดว่าปู่ก็จะให้โชคกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เผื่อว่าปู่อยากจะ
เห็นคนเคย
ให้พวกเราได้ช่วยกันสร้างนะคะ ที่อยู่ของปู่นะคะ เพราะว่าถ้าฝนตกมาก็ฝนจะสาดนะคะ ท่านผู้ชมก็ เผื่อว่าปู่จะ บันดาลโชคลาภให้กับทุกท่านก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าการส่องการมองก็บางคนก็จะมองเห็นไม่เหมือนกันนะคะ ผ้าไตรก็บางคนมองเห็นเป็นหกเจ็ดห้านะคะ บางคนก็หกเจ็ดศูนย์นะคะ ท่านผู้ชม ก็แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละท่านด้วยนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ท่านผู้ชม ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ที่รับชมรับฟังโชคดีกันทุกท่านนะคะ ค่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงเฮงรวยรวยทุกท่านนะคะ ค่ะโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สาธุเรียนตรงวันที่หนึ่ง